สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่น เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ tanwalai.com ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ตอนที่ 32 จะไปโรงเรียนเหรอลูก วสินเอ่ยพร้อมกับยิ้มให้กับน้องไอดิน ในมือถือถุงของเล่นอยู่ ให้พ่อไปส่งด้วยได้ไหม ไม่ พ่อซื้อของเล่นมาให้ด้วยนะ วสินยื่นถุงของเล่นให้กับน้องไอดิน การจะเข้าหาลูกได้ต้องพยายามหลอกล่อเผื่อลูกชายของเขาจะใจอ่อน แต่ลูกชายของเขามองของเล่นในมือแล้วก็นิ่งไป คุณไม่ใช่พ่อของผม ไอดินเอ่ยกับวสินเสียงเข้ม วสินถึงกับสะอึกกับคำคำนี้ อย่ายุ่งกับเราอีก เหมียวเอ่ยกับวสินพร้อมกับเดินเลี่ยงไปอีกทาง แต่วสินไม่ละความพยายาม เขาเดินมาคว้าข้อมือของเธอเอาไว้ เหมียว สินขอโทษ สินผิดไปแล้ว ได้โปรดให้สินได้ดูแลเหมียวกับลูกบ้างได้ไหม วสินส่งสายตาอ้อนบอน ขอโอกาส ครั้งเดียว สินจะทำให้ดีที่สุดพ่อวินมาแล้ว ไอดินตะโกนอย่างดีใจเมื่อได้เห็นกวินเดินมา พร้อมกับวิ่งเข้าไปกอด กวินมองหน้าวสินอย่างอึ้งๆไม่คิดว่าผู้ชายที่เคยทำร้ายคนที่เขารักจะกลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง กวินอุ้มน้องไอดินขึ้น พ่อมารับแล้วนะครับ เราไปโรงเรียนกันเถอะ ครับผม ปล่อยแขนเหมียวด้วยครับ เหมียว เราไปส่งลูกที่โรงเรียนกันเถอะ ปล่อย เหมียวแกะมือของวสินออกจากแขน จากนั้นก็เดินเคียงกวินออกไปเลย วสินรู้สึกเจ็บกับภาพนั้น คนที่ควรจะอุ้มลูกและเดินเคียงข้างเหมียว มันควรจะเป็นเขา เขาผิดเองที่ทำให้ทุกอย่างพัง เขาปล่อยถุงของเล่นหลุดมือ พร้อมกับทรุดลงกับพื้นทำไมเขาถึงรู้สึกพ่ายแพ้แบบนี้ หายไปหลายวันเลยนะครับ แดเนียลเอ่ยถามเมียว ขณะที่นั่งรออาหารมาเสิร์ฟ ยอมรับว่าเขาสนใจผู้หญิงตรงหน้านี้มาก แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจีบยังไงดี เขามองร่างระหงในชุดเดรสเปิดไหล่กระโปรงยาวคลุมเข่ายอมรับว่าเธอสวยมากๆ พอดีพาลูกชายไปเที่ยวค่ะ เลยไม่ได้เข้าร้าน3 วัน เหมียวเอ่ยพร้อมกับยิ้มให้ นี่ไม่ใช่ลูกค้ารายแรกที่พูดกับเธอแบบนี้ ครับ ผมถึงว่ามาแล้วไม่เจอสักวัน แดเนียลเอ่ยพร้อมกับยิ้มให้เธอ ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ครับ แดเนียลมองตามร่างระหงของเหมียว พร้อมกับอมยิ้มออกมา เหมียวเดินเข้าไปในร้าน ตอนนี้คนเริ่มแน่นร้านมากขึ้น และเหมือนว่าพนักงานเสิร์ฟจะไม่พอ เพราะพนักงานเสิร์ฟ3คนลากลับบ้าน ตายแน่ๆลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้จะทำยังไงดีลูกปัดบ่นอุบอิบวันนี้ทั้งวันเธอยังไม่ได้หยุดพักเลยเดี๋ยวเหมียวช่วยเสิร์ฟจ้าจะดีเหรอคะถ้าคุณกวินมาเจอปัดโดนบ่นหูชาแน่เลยค่ะกวินไม่มาหรอกวันนี้กวินทำงานกวินไม่ใช่คนขี้บ่นสักหน่อยลูกปัดน่ะคิดมากไปได้งั้นเราเสิร์ฟกันดีกว่านะคะอันนี้ของโต๊ะ8กับโต๊ะ11ค่ะเดี๋ยวโต๊ะอื่นๆปัดกับเมลินจะรีบไปเสิร์ฟนะคะได้เลยเหมียวยกจานอาหารไปเสิร์ฟด้วยความเร่งรีบแต่เหมือนจะยิ่งไม่ทันอยู่ดีพอลูกค้าเริ่มแน่นร้านขึ้นมาเรื่อยๆปัดนี่โต๊ะ21เมลินเอ่ยปัดรีบวิ่งไปรับอาหารแล้วเสิร์ฟด้วยความเร่งรีบทุกอย่างดูเร่งรีบมากๆเหมียวยืนปาดเหงื่อที่ไหลตรงหน้าผากปัดนี่โต๊ะ11คุณเหมียวคะนี่โต๊ะ7กับโต๊ะ8ค่ะขอสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟด้วยนะครับเสียงทุ้มคุ้นเคยดังขึ้นเหมียวรีบหันไปดูทันทีวสินครับสินขอสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟด้วยนะวสินส่งยิ้มให้กับเธอไม่จะไปไหนก็ไปเหมียวเอ่ยเสียงเข้มพร้อมกับมองหน้าของเขาอย่างเอาเรื่องแต่เหมือนกับเขาไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยเขาเดินตรงไปหาเมลินทันทีขอผ้ากันเปื้อนหน่อยครับวสินเอ่ยกับเมลินเธอมองหน้าวสินแล้วยิ้มให้ก่อนจะเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนให้กับเขานี่ค่ะวสินรีบรับจากเมรินทันทีเหมียวมองหน้าเขาอย่างเอาเรื่องบอกให้เลิกยุ่งกับเหมียวไงสินทำไม่ได้หรอกต้องขอโทษด้วยนะวสินเอ่ยออกมาเรียบๆนายมันทุเรศจริงๆเหมียวเค้นเสียงหัวเราะเย้ยหยันคนตรงหน้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงพ่นคำพูดร้ายๆใส่เธอแล้วนี่เอาไปเสิร์ฟโต๊ะ7กับโต๊ะ3นะคะเมรินยื่นจานอาหารให้กับวสินเขารีบรับแล้วเดินไปเสิร์ฟโดยไม่สนใจเธอเลยสักนิดยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเธอเป็นอย่างมากกลับไปซะวสินเลิกวุ่นวายสักทีวสินไม่สนใจเขาเดินไปเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้ายิ่งเหมียวพยายามไล่เขาเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตีมึนใส่เธอมากกว่าเดิมจนเหมียวเหนื่อยใจเธอหยิบจานอาหารไปเสิร์ฟให้ลูกค้าเช่นกันทานให้อร่อยนะครับวสินเอ่ยกับลูกค้าพร้อมกับส่งยิ้มให้พนักงานใหม่เหรอครับพอดีผมมาทานที่นี่บ่อยเจ้าของร้านสวยผมชอบคุณคงจะเป็นพนักงานใหม่สินะลูกค้าเอ่ยถามเขาครับพนักงานใหม่พ่วงท้ายเป็นสามีของเธอทานให้อร่อยนะครับวสินจะแยะยิ้มร้ายใส่ให้กับชายหนุ่มตรงหน้าคนนั้นขอโทษครับไม่คิดว่าเธอมีสามีแล้วลูกค้าเอ่ยขอโทษเขาทันทีไม่เป็นไรครับขอแค่อย่ายุ่งกับเธอก็พอ วสินกระซิบเบาๆพร้อมกับส่งยิ้มร้ายให้จากนั้นก็ไปบริการโต๊ะอื่นต่อเรื่องอะไรจะยอมให้คนอื่นมาจีบเมียตัวเองล่ะเขาต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตัดไปที่ตอนบ่ายกวินอุ้มไอดินเข้ามาที่ร้านของเมียวหลังจากที่เขาขับรถไปรับมาแล้วภายในร้านไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วเขาเดินยิ้มเข้าไปในร้านแต่เขาหุบยิ้มแทบจะทันทีเมื่อได้เห็นวสินเช็ดโต๊ะทำความสะอาดร้านอยู่ส่วนเมียวก็ยืนกอดอกมองอย่างไม่พอใจเช่นกันมาแล้วเหรอลูกวันนี้มาช้านะคะพ่อวินพาไปเกเรไหนมาคะเมียวเดินไปหาไอดินก่อนที่จะอุ้มส่วนกวินวางกระเป๋าเรียนของน้องไอดินลงบนโต๊ะเธอหอมแก้มลูกชายตัวน้อยหนึ่งฟอดส่วนน้องไอดินจ้องวสินไม่วางตาวสินอยากจะเข้าไปกอดไปหอมแต่เขาทำไม่ได้เขาต้องใจเย็นเอาไว้ก่อนพ่อวินพาไปซื้อของเล่นครับไอดินชูถุงของเล่นพร้อมกับยิ้มให้เธออย่างสดใสเมียวใช้นิ้วเรียวเขี่ยที่แก้มของลูกชายเบาๆหลงรักครั้งที่ร้านก็เด็กผู้ชายตรงหน้าคนนี้ล่ะกวินก็ตามใจไอดินจนเคยตัวเลยนะวินเต็มใจเพื่อเมียววินทำได้ทุกอย่างขอบคุณนะไม่ได้อยู่กัน2 ต่อ 2นะครับอายคนอื่นบ้างวสินพูดเหน็บเมียวกับกวินแต่ไม่มองหน้าเขายังคงก้มหน้าก้มตาเช็ดโต๊ะต่อพยายามอดทนแล้วแต่มันไม่ไหวจริงๆเมียวให้เขามาช่วยทำงานเหรอกวินถามเมียวด้วยน้ำเสียงเรียบๆทั้งที่ในใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่งกลัวเมียวใจอ่อนกลัวเธอต้องเจ็บอีกครั้งเปล่าค่ะเขามาเองจะตามมาทำไมในเมื่อนายกับเมียวต่างคนต่างอยู่กันมา5 ปีแล้วที่เคยทำร้ายเมียวยังเจ็บไม่พอใช่ไหมกวินพูดเสียงเข้มมองหน้าวสินยังไม่พอใจเขาต้องไม่พอใจอยู่แล้วเมียวกำลังจะดีขึ้นผู้ชายคนที่เคยทำร้ายก็กลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้งฉันก็มาหาลูกหาเมียของฉันผิดด้วยหรือเมียหนีมาอยู่นี่ตั้ง5 ปีทำไมฉันจะตามมาไม่ได้วสินตอบกลับกวินคืนเมียวไม่ใช่เมียของนายวสินนายอย่ามาพูดแบบนี้เมียวรีบทวงแม้จะรู้สึกแปลกๆกับคำว่าเมียก็เถอะใจมันเต้นแรงขึ้นมาทันทีแล้วที่นอนกันจนท้องจนคลอดออกมาเป็นน้องไอดินเขาเรียกว่าอะไรวสินโพร่งออกมาอย่างอารมณ์เสียแต่นายควรจะเลิกยุ่งกับเมียวสักทีทำร้ายเธอมามากมายนายไม่ละอายใจบ้างหรือยังไงกวินเริ่มขึ้นเสียงใส่วสินแรงขึ้นถ้าเป็นวสินเมื่อก่อนเขาคงชกปากกวินแตกไปแล้วเขาตระหนักแล้วว่าใช้กำลังไป มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงเสียอีกเมื่อก่อนฉันผิดจริงฉันทำเหมียวเสียใจแต่ฉันอยากได้โอกาสสักครั้งฉันอยากได้ลูกกับเมียของฉันคืนมาเหมียวก็บอกอยู่แล้วว่าเหมียวไม่ใช่เมียของนายนายหูหนวกหรือไงน้องไอดินไปกินขนมกับเมลินนะคะตรงนี้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเสียงดังไปกับเมลินดีกว่าเมลินรีบเข้ามาอุ้มน้องไอดินจากมือเมียวเมื่อเธอเห็นว่าสถานการณ์เริ่มรุนแรงครับไปกินขนมดีกว่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเมรินรีบอุ้มน้องไอดินออกไปทันทีส่วนเมียวได้แต่ยืนมองสองคนทะเลาะกันรุนแรงขึ้นถึงเมียวจะบอกว่าสินไม่ใช่สามีแต่ความจริงมันก็คือความจริงนะเมียววสินเอ่ยกับเมียวพร้อมกับมองหน้าเขาเชื่ออย่างเต็มหัวใจว่าเธอยังรักเขาอยู่ไม่ใช่เธอเอ่ยเสียงสั่นเครือขอบตาเธอร้อนผ่าวก่อนที่น้ำตาจะรื่นขึ้นที่ขอบตาแล้วไหลรินออกมาเธอกลับไปคิดถึงอดีตที่เลวร้ายเมื่อ5 ปีนั้นอีกแล้วทั้งทั้งที่พยายามเข้มแข็งและซ่อนความอ่อนแอมาตลอดสุดท้ายมันก็พังทลายลงเธอยังรักเขาอย่างเต็มหัวใจแต่เขาทำร้ายเธอจนบอบช้ำจนเธอไม่สามารถอยู่ที่นั่นต่อไปได้ทำไมจะไม่ใช่ล่ะนายไม่เคยบอกว่าฉันเป็นเมียฉันมันก็แค่ของกินเล่นของนายอย่าให้ฉันต้องเจ็บเพราะนายอีกเลยเหมียวเหมียวเลือกมันใช่ไหมสินเป็นพ่อไอดินเหมียวไม่ให้โอกาสสินบ้างเลยเหรอสินอยากแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดสินอยากเป็นพ่อที่ดีบ้างวสินเอ่ยเสียงสั่นเครือเขาอยากได้เธอคืนเขาจะต้องทำยังไงไร้คำพูดใดๆออกมาจากปากของกวินเขาจ้องมองหน้าเหมียวหัวใจเต้นรัวเขากลัวเหลือเกินว่าเธอจะกลับไปเจ็บอีกกลัวเธอจะรับวสินกลับเข้ามานั่งที่หัวใจของเธออีกครั้งนายเป็นพ่อที่ดีไม่ได้หรอกขอโทษขอโทษด้วยนะนายไม่ได้โอกาสนั้นจบตอนที่32นะคะเรามาต่อตอนที่33กันเลยค่ะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นนายเป็นพ่อที่ดีไม่ได้หรอกขอโทษด้วยนายไม่ได้โอกาสนั้นเหมียวเอ่ยเสียงสั่นปนสะอื้นน้ำตาไหลอาบแก้มมองหน้าวสินเธอยังรักเขาเหลือเกินแต่เธอก็ไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้วเหมียววสินเอ่ยเรียกชื่อเธอผ่านริมฝีปากอย่างแผ่วเบาเหมือนฟ้าฟาดผ่าลงมากลางใจเมื่อได้ฟังคำตอบของเธอมือของเขาสั่นขึ้นมาดื้อๆก้อนเนื้อที่อกด้านซ้ายมันบีบรัดอย่างรุนแรงน้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมาอย่างไม่อายใครเขาเจ็บเจ็บเพราะคำพูดของคนที่เขาคิดว่าเป็นของกินเล่นทรมานเหมือนใจจะขาดร้อนๆไร้คำพูดใดๆออกมาจากปากของกวินเขารู้ว่าเหมียวรักวสินมากมายและวสินเองก็รักเหมียวมากเช่นกันเขาเริ่มแน่ใจแล้วว่าเขาไม่อาจเข้าไปในพื้นที่หัวใจของเธอได้เลยถึงแม้เธอจะพยายามเปิดใจแล้วก็ตามเจ้าของพื้นที่หัวใจ กลับมาในชีวิตของเธออีกครั้งและต้องการเธอคืนเราควรต่างคนต่างอยู่เหมียวทรมานมามากพอแล้วเหมียวเอ่ยเสียงสั่นเครือเธอไม่ผิดใช่ไหมที่อยากจะปกป้องหัวใจของตัวเองสินรักเหมียวสินขอโอกาสแค่ครั้งเดียวสินอยากได้มันสักครั้งนายรักเหมียวเหรอเหมียวเอ่ยถามชายตรงหน้าที่ยืนมองหน้าเธอทั้งน้ำตาเขาเปลี่ยนไปมากทั้งคำพูดและการกระทำสินรักเหมียวสินขอโทษขอโทษที่เคยทำเลวกับเหมียวเหมียวจะให้สินทำอะไรสินยอมทุกอย่างเขามองหน้าเธออ้อนวอนด้วยสายตาเขาอยากทำหน้าที่พ่อและสามีที่ดีถึงแม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่เคยได้ทำหน้าที่นั้นเลยสักครั้งงั้นช่วยออกไปจากชีวิตเหมียวสักทีเหมียวเลือกคนอื่นแล้วตอนเหมียวท้องไอดินมีเพียงกวินที่ช่วยดูแลตอนเหมียวคลอดคนที่ยืนอยู่เคียงข้างเหมียวก็คือครอบครัวของเหมียวส่วนนายนายเคยทำร้ายเหมียวทุกอย่างจนเหมียวทนไม่ไหวขอให้นายกลับไปอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเหมียวและลูกอีกเลยไอดินเป็นลูกของสินนะเหมียวเขาต้องมีพ่อกวินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ไอดินได้แล้วไอดินรักกวินมากกว่าคนที่ทำให้เขาเกิดมาซะอีกวสินมองหน้าเหมียวด้วยแววตาสั่นระริกคำพูดของเธอทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินในที่สุดเหมียวก็ยอมรับว่าเขาเป็นพ่อของไอดินแล้วต่อให้เหมียวขอร้องให้สินออกไปจากชีวิตสินจะไม่ทำนายมันเลว นายมันเลวจริงๆขอตัวก่อนนะแล้วสินจะกลับมาหาใหม่เลิกยุ่งกับเหมียวสักทีเหมียวมีคนอื่นแล้วเข้าใจไหมว่ามีคนอื่นแล้วคนแบบนายมันรักได้เพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นก็คือเปลวกนกคนที่ยืนหนึ่งในหัวใจของนายมาตลอดก็คือเปลววสินอึ้งไปกับคำพูดของเหมียวที่พรั่งพรูออกมาเขาหมายจะเข้าไปกอดเธอแต่ทว่าเธอกลับถอยหลังหนีเหมียวสินไม่ได้รักเปลวสินรักเหมียวกับลูกเขายื่นมือหมายจะจับมือของเหมียวแต่เธอสลัดมือของเขาออกเธอมองหน้าเขาด้วยความเสียใจน้ำตาที่แห้งไปเมื่อไม่กี่วินาทีไหลรินอาบแก้มของเธออีกครั้งเลิกเห็นแก่ตัวสักทีเหมียวเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตแล้วเหมียววสินเอ่ยเรียกชื่อเธอเสียงสั่นเครือความหวังที่จะได้เธอคืนมันเหลือน้อยเหลือเกินเขามองหน้าเหมียวกับกวินไปมาเขารู้ว่ากวินเป็นคนดีและรักเธอมากเขาควรจะถอยใช่ไหมแค่คิดว่าจะต้องเสียเธอกับลูกเขาก็ทนไม่ไหวแล้วอย่ามาเห็นแก่ตัวเหมียวรักคนอื่นไปแล้วเหมือนก้อนเนื้อข้างซ้ายหยุดทำงานไปชั่วขณะเจ็บปวดเมื่อได้ฟังเมื่อก่อนเขาคิดว่าเขารักเปลวเปลวไปคบกับชุมพลเขายังไม่รู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้กับเปลวมันคือความผูกพันมากกว่าเขาได้ตระหนักแล้วว่าก้อนเนื้อที่อกด้านซ้ายมันมีคนตรงหน้ามาตลอดเขาแค่ไม่รู้แค่นั้นเองมารู้ตัวอีกทีว่ารักมากมายก็ตอนที่เธอหนีเขาและสายเกินไปเสียแล้วเหมียวสินรักเหมียวนะตอนนั้นสินแค่ไม่รู้หัวใจตัวเองเขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่านี้แต่เหมือนมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกวินมองทั้งสองไปมา เขาตระหนักแล้วว่าทั้งสองยังคงรักกันมากมาย ผู้ชายตรงหน้าของเขาเหมือนจะสำนึกผิดแล้วจริงๆ เขาเดินตรงมาที่น้องไอดินอยู่ จากนั้นก็อุ้มน้องไอดินแล้วเดินออกมา ไปกันเถอะเมียว เดี๋ยวปัดก็คงจะเก็บร้านเองล่ะ กวินเอ่ยพร้อมกับจับที่แขนของเธอ เหมียวมองหน้ากวินกับไอดินทั้งน้ำตา ก่อนที่มือเรียวจะปาดน้ำตาออกจากพวงแก้มลวกๆ ค่ะ เหมียวกำลังจะเดินออกมา โดยที่มืออีกข้างหนึ่งของกวินจับแขนเธอเอาไว้ เธอเองก็รู้ว่าในหัวใจไม่สามารถรับกวินเข้ามาได้เลย เมื่อได้เจอกับวสินอีกครั้ง เธอยังคงรักเขามากมายเหลือเกิน ข้อมือของเธออีกข้างถูกจับเอาไว้ เธอหันกลับไปมองเจ้าของมือนั้น เป็นวสินที่จับเธอเอาไว้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งเป็นกวินที่จับเธออยู่เช่นกัน ขอสินอุ้มลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม สินจะปล่อยเหมียวไปเอง เขาเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบา สุดท้ายแล้วเขาก็แพ้อยู่ดี เพราะผู้หญิงที่เขารักเลือกคนอื่นไปแล้ว ไม่เอา ไอดินเอ่ยออกมาทันที พร้อมกับเอาหัวซบที่บ่าของกวิน หัวใจของเขากระตุกวาบทันที เมื่อได้เห็นท่าทางของลูกชายตัวน้อย เขาอยากเป็นผู้ชายที่ได้อุ้มลูกของตัวเองบ้าง แต่เมื่อได้เห็นท่าทางของกวินที่มีต่อไอดิน และดูเหมือนว่าไอดินจะรักกวินมาก เขาเองก็เบาใจ ให้พ่อสินอุ้มหน่อยนะครับคนดี กวินเอ่ยกับน้องไอดิน เพราะรู้สึกสงสารผู้ชายตรงหน้ามาก ยอมรับว่าไม่พอใจที่เขาเข้ามาในชีวิตเมียวอีกครั้ง แต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อลูกกัน ไม่เอา ปล่อยหนูลง ไอดินดีดดิ้นจะลงจากอ้อมแขนของกวิน จนเขายอมปล่อยให้ไอดินลง ขอพ่ออุ้มลูกหน่อยได้ไหมวสินเอ่ยพร้อมกับมองหน้าไอดิน น้ำตาของลูกผู้ชายของเขาไหลออกมาอีกครั้ง ความเจ็บปวดนี้มันสะสมกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเธอแล้ว เมียวได้แต่มองเงียบๆ พร้อมกับร้องไห้ออกมาไม่หยุด เธอเองก็เจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าเขาเหมือนกัน ไม่ กลับบ้านเธอ ดินอึดอัด ไอดินเข้ามาแกะมือวสินออกจากเมียว จากนั้นก็ดึงแขนของเธอให้ออกไปพร้อมกับกวิน วสินได้แต่มองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวด เช้าวันถัดมาวสินได้แต่แอบมองลูกชายเล่นลูกบอลอยู่หน้าบ้าน ส่วนเมียวนั่งอยู่ไม่ไกลจากไอดิน เขาอยากมีส่วนร่วมในชีวิตของเธอ แต่เมื่อเธอได้เลือกแล้ว เขาคงต้องยอมปล่อยเธอไป แม่ครับ ดินหิวน้ำ จ้า เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะคะ เมียวลุกขึ้นจากม้านั่งหน้าบ้าน แล้วเดินเข้าไปในบ้าน เธอนอนคิดมาตลอดทั้งคืน ว่าเธอใจร้ายเกินไปหรือไม่ที่ทำแบบนี้ เธอเทน้ำใส่แก้ว จากนั้นก็เดินออกมา ไอดิน เธอตะโกนเรียกลูกชาย เพราะตอนนี้ลูกชายของเธอไม่อยู่หน้าบ้านแล้ว ครับแม่ เมียวหันไปตามเสียง เป็นลูกชายของเธอที่เดินไปเก็บลูกบอลที่ถนน เสียงบีบแตรรถดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อรถสองคันขับเบียดกันมาด้วยความเร็วสูง และพุ่งเข้ามาตรงที่ลูกของเธออย่างรวดเร็ว เหมียวกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่เสี้ยววินาทีสุดท้ายกลับเป็นลูกชายของเธอที่ถูกผลักออกมา และเป็นร่างผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกรถชนแทน เหมียวมองร่างชายตรงหน้าที่ถูกกระแทกจากรถยนต์ เธอรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกชาย พร้อมกับมองร่างชายคนนั้นที่กระเด็นไปกระแทกกับพื้น หัวใจของเธอกระตุกวาบมือไม้สั่นขึ้นมาทันทีวสินจบตอนที่ 33 ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ